วอลเลย์บอล จุดเริ่มต้นกีฬาวอลเลย์บอล กีฬาวอลเลย์บอลนั้นถือกำเนิดขึ้นตั้งแต่ปี ค ศ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า โดยนายวิลเลียม จี มอร์แกน ผู้อำนวยการฝ่ายพลศึกษาของสมาคม วาย เอ็ม ซี เอ ประเทศสหรัฐอเมริกา ที่ต้องการมีกีฬาสำหรับเล่นในช่วงฤดูหนาว แทนกีฬากลางแจ้ง เพื่อออกกำลังกายและพักผ่อนหย่อนใจยามหิมะตก โดยนายวิลเลียม จี มอร์แกน เกิดไอเดียในการพัฒนากีฬาวอลเลย์บอลขึ้น ขณะที่เขากำลังนั่งดูเทนนิส และเลือกนำเอาตาข่ายกลางสนามของกีฬาเทนนิสมาเป็นส่วนประกอบในกีฬาที่เขาคิดค้น และเลือกใช้ยางในของลูกบาสเกตบอลมาเป็นลูกบอลที่ใช้ตีโต้ตอบกันไปมา แต่ยางในของลูกบาสเกตบอลกลับให้น้ำหนักที่เบาจนเกินไป จึงเปลี่ยนไปใช้ลูกบาสเกตบอลแทน ซึ่งลูกบาสเกตบอลก็มีขนาดใหญ่และน้ำหนักมากจนเกินไป เขาจึงสั่งทำลูกบอลขึ้นมาใหม่โดยเฉพาะในขนาดเส้นรอบวง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด นิ้ว และกำหนดน้ำหนักไว้ที่ แปดถึงสิบสอง ออนซ์ จากนั้นจึงตั้งชื่อกีฬาชนิดนี้ว่า มินโทเน็ต ต่อมาชื่อของมินโทเน็ตถูกเปลี่ยนเป็นวอลเลย์บอลหลังได้รับคำแนะนำจากศาสตราจารย์อัลเฟรด ที เฮลเตด ในงานประชุมสัมมนาผู้นำทางพลศึกษาที่วิทยาลัยสปริงฟิลด์ เมื่อปี ค ศ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก และกลายเป็นกีฬายอดนิยมของคนอเมริกันจนแพร่หลายออกไปทั่วโลก ประวัติกีฬาวอลเลย์บอลในประเทศไทย วอลเลย์บอลได้แพร่หลายเข้ามาในประเทศไทยตั้งแต่เมื่อใดไม่มีหลักฐานยืนยันแน่ชัด เพียงแต่ทราบกันว่าในระยะแรก ๆ เป็นที่นิยมเล่นกันในหมู่ชาวจีนและชาวยวนมาก จนกระทั่งมีการแข่งขันระหว่างคณะ ชุมชน สโมสร และสมาคมขึ้น ปี พ ศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กรมพลศึกษาได้จัดพิมพ์กติกาวอลเลย์บอลขึ้น โดยอาจารย์นพคุณ พงษ์สุวรรณ เป็นผู้แปล จนกระทั่งปี พ ศ สองพันห้าร้อย ได้มีการจัดตั้งสมาคมวอลเลย์บอลสมัครเล่นแห่งประเทศไทย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนและเผยแพร่กีฬาวอลเลย์บอลให้เจริญรุดหน้า และดำเนินการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลในระบบ หก คน มีหน่วยราชการอื่น ๆ จัดการแข่งขันประจำปี เช่น กรมพลศึกษา กรมการคณะกรรมการกีฬามหาวิทยาลัย เทศบาลนครกรุงเทพ สภากีฬาทหาร ตลอดจนการแข่งขันกีฬาเขตแห่งประเทศไทย ได้มีการจัดการแข่งขันทั้งประเภททีมชายและทีมหญิงประจำปีทุกปี